นี่มาชมสวนมะเขือเทศกันจ้า สวนพอเพียงนะจ๊ะ สวนเศรษฐกิจพอเพียง เก็บมะเขือเทศกันจ้าวันนี้ เริ่มแดงแล้วนะจ๊ะ อันนี้มะเขือเทศพันธุ์ลูกท้อ เราต้องเก็บเอาเป็นลูกนะจ๊ะ เพราะว่า ข้างบนมันแก่แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ลูกกลมนะจ๊ะ รสชาติเปรี้ยวหวานนะจ๊ะมะเขือเทศ เราก็จะเก็บเอาแบบนี้นะจ๊ะ เพราะว่าไม่ได้เป็นพวง เออ พวงนี้เอาไว้ให้มันสุกเป็นพวง ถ้ามันโดนน้ำฝนมันจะแตกนะจ๊ะ เราก็จะเก็บเป็นลูก ไอ้ที่ไว้เป็นพวงเราจะเอาไว้กินกับเนื้อสเต็กนะจ๊ะ อย่างเงี้ย อันนี้เก็บได้แล้วนะจ๊ะ อย่างเงี้ย ดูสิ สวยมากเลย สวยงามมากนะจ๊ะ อันนี้พันธุ์ที่เราปลูกใหม่ปีแรก แต่พันธุ์ลูกท้อเราปลูกทุกปีนะจ๊ะ อันนี้ พันธุ์นี้อร่อยมากนะจ๊ะ รสชาติเปรี้ยวหวาน เก็บไปด้วยกินไปด้วยได้นะจ๊ะเนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม ถ้าโดนน้ำฝนมันจะเป็นอย่างนี้ไหมจ๊ะ เราต้องเก็บก่อนนะจ๊ะ เนี่ย ถ้าโดนน้ำฝนมันจะแตก สวยงามมากนะจ๊ะ อันนี้คือสวนพอเพียงนะจ๊ะ ดูแต่ละช่อสวยงามมากนะจ๊ะ อันนี้พันธุ์ลูกท้อ มะเขือเทศพันธุ์ลูกท้อนะจ๊ะ ข้างในเป็นอีกพันธุ์ พันธุ์นี้ก็อร่อยนะจ๊ะเนี่ย ลูกกลมลูกไม่ใหญ่ อันนี้เวลามันสุกเราจะกินกับพวกทำเนื้อสเต็กหรืออะไรนี่ไหม เนี่ยพวงนี้ดกมาก สุกแล้วจ้ะ อันนี้อยู่ข้างล่างเห็นไหม ลูกพี่มากัด เราเก็บเอาเป็นลูกเลยจ้ะ เก็บเอาเป็นลูกเป็นลูก เก็บมะเขือเทศที่สวนพอเพียงกันจ้า ลูกสวยๆ รสชาติเปรี้ยวหวานนะจ๊ะเนี่ย อร่อยมากนะจ๊ะพันธุ์นี้ จะตีงเล็กน้อยนะพี่น้องกล่อง เลยเนี่ยพันธุ์นี้อร่อยมากนะจ๊ะ พันธุ์นี้จะอร่อยมาก เหมือนกันกับพันธุ์ลูกท้อเลย เปรี้ยวหวานอร่อยมาก เก็บไปกินไป พันธุ์นี้ที่หนึ่งแล้วเนี่ย พันธุ์ลูกท้อนี่สุดยอดเลย อร่อยมาก ลูกสวย เก็บมะเขือเทศลูกสวยๆกันจ้า ลูกเขาสวยงามมากนะจ๊ะ เก็บช่อนี้ด้วย เราต้องเก็บเอาเป็นลูกนะจ๊ะ ลูกไหนแดงก่อนเราก็เก็บก่อน เนี่ยอย่างเงี้ย ลูกเงี้ย เนี่ยดูสิ ลูกพี่มากินแล้วเนี่ย เนี่ยพันธุ์นี้อร่อยมากนะจ๊ะเนี่ย ลูกเล็กๆเนี่ย รสชาติเขาเปรี้ยวหวาน นี่ต้องเก็บเป็นลูกนะจ๊ะ อันนี้พันธุ์ลูกท้อ อร่อย พันธุ์นี้ พันธุ์นี้อร่อยมาก เปรี้ยวหวาน ฉ่ำมากเลย กินไปด้วยเก็บไปด้วยมะเขือเทศ อันนี้พันธุ์ลูกใหญ่นะจ๊ะ อันนี้ปลูกปีแรก ปลูกปีแรก อันนี้เนื้อเขาจะเยอะ ชิมให้ดูจ้ะ เนื้อเขา ไม่ไม่ค่อยหวานเท่าพันธุ์ลูกท้อนะจ๊ะ แต่เนื้อเยอะ พันธุ์นี้อร่อยเหมือนกัน แต่ว่าไม่หวานมากนะจ๊ะ จะธรรมดา สู้พันธุ์ลูกท้อกับลูกกลมโน่นไม่ได้ พันธุ์นี้อร่อย พันธุ์ลูกกลมนี้ก็อร่อยนะจ๊ะ พันธุ์ลูกท้อ ช่อนี้จะเอาไว้กินกับเนื้อสเต็ก พรุ่งนี้ก็มา ให้เขาแดงหมด ลองดูจะรอให้เขาแดงหมด เดี๋ยวจะเอาถุงมาห่อไว้ <laughs> พันธุ์นี้ก็อร่อยดีนะจ๊ะ แต่มันจะไม่ออกเปรี้ยวมากนะ เนื้อเยอะไม่มีค่อยมีเม็ด กินยังก็กินแอปเปิ้ลเลย <laughs> อร่อยมากเลย ถ้าออกรสชาติเปรี้ยวหวานโอ้ยสุดยอดเลยเนี่ย เนื้อหลาย อร่อยมาก มันจะเริ่มเจ็บแล้วจ้ะ ตั้งชื่อให้เขาพันธุ์มะละกอนะจ๊ะเนี่ย เพราะมันเหมือนลูกมะละกอ <laughs> เปลี่ยนชื่อไปเลย เนื้อเยอะจะอร่อยพันธุ์เนี้ย ลูกนี้ไม่โตมาก ลูกนี้โตเดี๋ยวรอเก็บพรุ่งนี้อันนี้ เนี่ยพันธุ์นี้เนื้อนี้เนื้อเยอะเม็ดน้อย อันนี้อร่อยเหมือนกันแต่ว่าไม่รสเปรี้ยวนะจ๊ะ จะเป็นธรรมดา จะมีติดหวานนิดๆแต่ไม่เปรี้ยว อันนี้ ลูกเขาสวยมาก เหมือนลูกมะละกอไหม <laughs> แค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ชมสวนมะเขือเทศกันวันนี้ ชมสวนมะเขือเทศ เก็บมะเขือเทศกันจ้า ลูกสวยๆ เนื้อเยอะๆ พันธุ์ลูกท้อโน้นจะออกเปรี้ยวหวาน พันธุ์นี้เนื้อเยอะนะจ๊ะ จะมีติดหวานนิดนึง สวยมากแล้วก็ดก